ไปติดตามเรื่องนี้กันพี่น้องคุณผู้ชมครับผม การทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยเป็นปัญหาสังคมที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน การติดตามเฝ้าระวังรวมถึงการแจ้งเบาะแสเพื่อป้องกันการทุจริต เป็นกลไกที่ช่วยในการแก้ไขปัญหา ซึ่งภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ป้องปรามอย่างต่อเนื่อง หวังลดการทุจริตนะครับ โดยเฉพาะการทุจริตในภาครัฐ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
สั่งว่าเขาจะทำอะไรคะ
เขาก็ทำบอกกับลูกวิ่งเออดี
ดีไหมคะคิดว่า
ดีอยู่
มีการลงมาตรวจสอบไหมว่าทำอะไรได้ตามมาตรฐานเรากลัวอะไรไหมคะตรงนั้น
ก็ไม่กลัวนะ
เป็นยังไงบ้างอบตนี้
เออ เขาก็ดีนะเออเขาดีอยู่เขาก็ลงมาดูลูกบ้านเขาอยู่ เขาลาเขาทำอะไรเขาก็ลงมาดูอยู่ เออ
ถ้าได้ลู่วิ่งนี่เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
เขาก็ไม่ใช่เขาจะออกวิ่งตอนเช้ากันนี้คนเฒ่าคนแก่เด็กหนุ่มเด็กสาวเขาก็ออกกำลังกายกันแล้วเนอะ
ก็ได้ที่เนาะที่ออกกำลังกาย
เออได้ที่อยู่เออ
อีกหนึ่งเสียงของชาวบ้านหนองปลิงหมู่ที่ 3 ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่สะท้อนออกมาถึงความต้องการให้ท้องถิ่นพัฒนาพื้นที่รอบสระน้ำประจำตำบลให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจโดยเชื่อว่านอกจากจะทำให้ภูมิทัศน์โดยรอบสระน้ำสวยงามสะอาดตาแล้วยังสามารถจัดกิจกรรมของชุมชนได้อีกด้วย สระน้ำกลางหมู่บ้านหนองปิงหมู่ที่ 3 ที่กำลังปรับปรุงพัฒนาอบต.หนองบัวศาลาจัดทำโครงการก่อสร้างทางวิ่งรอบสระ หลังทำประชาคมมีขนาดกว้าง 2.5 เมตรระยะทางยาว 300 เมตรงบประมาณ 4,900,000 บาทเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายน 2567 กำหนดแล้วเสร็จปลายเดือนมีนาคม 2568
เดิมนี่ซึ่งมันเราดูแลอาจจะไม่สะอาดพอในเรื่องของการทำงานก็เลยคิดและวางแผนว่าเราไปดูอย่างจาก เขื่อน ลำพะเพิงเล็กซึ่งเขาทำแล้วบรรยากาศตอนเย็นตอนค่ำนี่ก็มีคนไปเดินออกกำลังกาย มีไฟแสงสว่างแล้วก็มันในเรื่องของความงามพี่น้องประชาชนอาจจะสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันจะต้องปรับภูมิทัศน์ให้มันดีขึ้นนะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับนี่ก็คือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านหมู่ที่3ของเราเนี่ย500กว่าหลังคาเรือนเนี่ย ก็อาจจะมาใช้บริการมานั่งมาเดินเพราะเรามีสนามกีฬาที่มาฝึกซ้อมทุกวันอยู่แล้วในหลังอบต.อีกส่วนหนึ่งก็คือสำนักงานที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลเราเนี่ยก็อยู่ที่นี่เราก็อยาก คนแขก ไปมาก็อยากมาเยี่ยมเยียนอยากมาโชว์ว่าเรา จัดภูมิทัศน์ทำภูมิทัศน์ที่สวยงามด้านหลังแล้วก็ คิดว่าประโยชน์ ที่พี่น้องประชาชนหมู่3หรือทั้งตำบลหนองบัวศาลาเนี่ยอาจจะมา วิ่งมาเดินก็น่าจะ
โครงการก่อสร้างทางวิ่งรอบสระน้ำของอบต.หนองบัวศาลาเป็นหนึ่งโครงการเป้าหมายที่ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครราชสีมาเลือกลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบติดตามและสังเกตการณ์ป้องปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบโดยได้เข้าตรวจสอบทั้งประโยชน์ที่ได้รับความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณสัญญาเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่รวมถึงขั้นตอนการดำเนินงานและการเบิกจ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายป้องกันปัญหาการทุจริตที่อาจเกิดขึ้น
ก็เป็นการลงพื้นที่ ตรวจติดตามเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังการดำเนินโครงการอะไรต่างๆของ หน่วยงาน โดยเฉพาะเราก็จะเน้นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแล้วที่เลือกลงของหนองบัวสลานะครับ ในวันนี้ก็ ดูแล้วโครงการ เป็นโครงการที่ น่าสนใจแล้วก็มีความสลับซับซ้อนพอสมควร ในกระบวนการก่อสร้างนะฮะและงบประมาณก็สูง นะครับเนี่ยซึ่ง เท่าที่ลงดูพื้นที่ในวันนี้นะฮะก็มี บางเรื่องบางประเด็นนะฮะที่ก็คงจะต้องนำไปอาจจะไป ปรับนะฮะไปปรับในการดำเนินโครงการครั้งต่อไปนะฮะอย่างเช่นว่าจริงๆโครงการเนี้ย การจ่ายเงินคือการทำงานนะฮะทำงานของผู้รับจ้างนี่ก็จะทำเป็นงวดงานพองวดงาน เสร็จงวดแรกก็จะเบิกจ่ายเงินเสร็จงวด2เบิกจ่ายเงินเสร็จงวด3แต่ว่าในครั้งนี้นี่ ผู้รับจ้างนะฮะเท่าได้คุยกับทางอบต.นี่ผู้รับจ้างเขาต้องการที่จะ เบิกจ่ายครั้งเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานก็เลยจะไม่เป็นไปตามงวดละ นะฮะคือเขาก็ทำ คือพูดง่ายตรงไหน <laughs> ไอ้ขั้นตอนไหนสะดวกก็เขาก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะ กระทบกับการควบคุมงานควบคุมคุณภาพของงานอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ มันจะมีการปรับเปลี่ยน แบบ นะครับที่เราจะเห็นว่าลงไปดูแล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเว้าเข้าไปในสระน้ำนะฮะเนื่องจากว่าอันนั้นก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเนาะอันนี้เราก็ต้องปล่อยเขาละนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีสารตะปูอยู่นะครับเขาก็ไม่อยากย้าย นะ
โครงการต่างๆที่ใช้งบประมาณแผ่นดินในการดำเนินงานสำนักงานปปช.ทั่วประเทศเปิดโอกาสให้ประชาชนช่วยเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแส สร้างการมีส่วนร่วมป้องกันการทุจริตของเครือข่ายภาคประชาชนให้มีประสิทธิภาพ ทั้งการรณรงค์ต่อต้านการทุจริต เฝ้าระวัง จับตามอง และแจ้งเบาะแสการทุจริต รวมถึงการจัดกิจกรรมต้านทุจริต อันจะเป็นการสร้างจิตสำนึกไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ ควบคู่กับการสร้างคุณธรรม ความซื่อสัตย์และความโปร่งใสในการทำงาน เกิดการใช้งบประมาณแผ่นดินอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ชูชัย วงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน
ค่ะสังคมไทยก็บ่ทนต่อการทุจริตในทุกรูปแบบนะคะก็เป็นการเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ